เอาละค่ะอีพวกแก วันนี้เนี่ย Identity V ของเราเนี่ยก็ได้ทำการรีซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เท่าไหร่นะ 16 หรือเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวดิฉันเข้าไปดูก่อนนะคะทุกคนค่ะ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 16 ใช่ไหม 16 นะคะทุกคนค่ะ ดิฉันก็ได้เพชรม่วงเนาะ600นะคะทุกคนค่ะถ้าใครสงสัยนะคะว่าทำไมถึงเป็นภาษาญี่ปุ่นไงดิฉันจะแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้นะคะโน้ตบุ๊กของดิฉันเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้หรือว่ามันเป็นอันนี้ดิฉันไม่รู้นะคะว่ามันเกิดจากโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นที่ตัวแอปพลิเคชันของ DMM Game Player นะคะคือดิฉันเนี่ยได้ลองเข้ามาอัปเดต Iden แล้วนะคะเป็นภาษาไทยนะคะตอนแรกเป็นภาษาไทยอัปเดตเสร็จปุ๊บ น้องเด้งออก อย่างเงี้ยประมาณ 4-5 รอบดิฉันก็เลยทำการลบเกม Identity V เนี่ยลบทิ้งนะลบทิ้งเลยแล้วโหลดใหม่แล้วเวลาโหลดเนี่ยใช้ไปเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะดิฉันก็ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บโอเคเข้ามาปุ๊บล็อกอินเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ล็อกอินรอโหลดอยู่โหลดเสร็จปุ๊บพอดิฉันเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ มันเด้งออก เข้าไม่ได้เด้งออกอย่างเงี้ยประมาณ3รอบดิฉันก็เลยลบ ลบลบอีกโหลดใหม่อีก ก็เลยเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นแทนเพราะว่าตอนโหลดมาใหม่เนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคนคะมันก็เลยต้องเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยพอเราเปลี่ยนปุ๊บมันเด้งออกแล้วเราต้องโหลดใหม่มันใช้เวลาโหลดนานมากครึ่งชั่วโมงคือแบบไม่งั้นดิฉันไม่ได้ทำคลิปแน่ๆนะคะทุกคนคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป เดินกระดานกันดีกว่าเนาะเอาแล้วก็จบเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องภาษาคือเราก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องภาษาเนาะแต่ว่าเราก็อาจจะแบบนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยนะคะรู้อยู่แค่2ภาษานี้ภาษาอื่นคือพักก่อนนะคะทุกคนค่ะโอเคเราก็ดองลูกเต๋าไว้ทั้งหมด100อันนะคะทุกคนค่ะเราก็จะมาเปิดกันเนาะโอเคเรามาก็มาดูกันก่อนนะคะว่าซีซั่นนี้มันมีของ skin อะไรเนาะซีซั่นนี้เนี่ยก็มี skin ของคุณหมอนะคะทุกคนค่ะ เป็น skin ม่วงเนาะแต่ว่าซีซั่นนี้แปลกหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเดินกระดานเนี่ยมันจะมีพวก skin ฟ้าใช่ไหมพวก skin ฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะแต่เนี้ยครั้งนี้มันไม่มีเนาะมันเป็นไอ้นี่แทนเนาะมันเป็นแบบพวกภาพอย่างเงี้ย เป็นแบบเหมือนเซตของหมอนะคะเป็นภาพ portrait นะคะแล้วก็เป็นกรอบรูปแล้วก็ accessory นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เป็น skin เนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเดินกระดานกันก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เดินกระดานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเดินมาถึงตรง318นะคะทุกคนค่ะได้จิ๊กซอว์มาทั้งหมด 4,000 นะคะรวมกับของเก่าของดิฉันที่มีอยู่ประมาณ 1,200 เนาะได้ประมาณ 4,000 กว่าเนาะบวกกับที่เดินเนาะแล้วเราก็ได้เป็นกาชาของ เซอร์ใหม่ใช่ไหมคะทุกคนค่ะประมาณ14 ลูกนะคะทุกคนค่ะโอเคทุกคนค่ะตอนนี้คือเราเนี่ยใกล้ได้การันตีของ accessory สีทองของตู้กาชาเก่าแล้วเนาะแล้วดิฉันเนี่ยยังไม่ได้เลือกเนาะดิฉันใช้ trick ที่แบบว่ารอมัน re-season เนี่ยแล้วเราก็เลือกเครื่องประดับเนาะซึ่งเราจะเลือกเป็นของหมอเอ้ยไม่ใช่ของหมอนะคะพูดผิดของ น้ำหอมน้ำปรุงน้ำหอมนะคะ accessory สีทองนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเลือกไว้เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีหลังนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดของอันนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะในกาชาของตัวใหม่เนาะก็จะมีเป็น skin ของ ยมบาลแล้วก็ตัวใหม่แอนนี่นักขายของเล่นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ แพทริเซียนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะ <laughs> เปิดทีละลูกก่อนนะคะทุกคนค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าซีซั่นนี้เนี่ยดิฉันจะเกลือไหมนะคะทุกคนค่ะอ้าวไปค่ะเราจะเปิดทีละลูกก่อนนะคะเป็น4ลูกนะคะทุกคนค่ะอ้าวไปนะคะเริ่มลูกแรกลูกแรกเราไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะอันนี้ดิฉันไม่รู้นะคะว่ามันใช่ของใหม่ไหมเนาะ น่าจะเป็นของใหม่เนาะเพราะว่าดิฉันยังไม่ได้นะโอเค ต่อไปก็เป็นท่ารอห้องสัก something นะคะทุกคนค่ะอันนี้ได้ไปแล้วเนาะ ไปอีกลูกค่ะอีพวกเธอไปนะคะทุกคนค่ะ ไหนดู โอเคเป็น รูป portrait นะคะทุกคนค่ะอันนี้ยังไม่ได้เนาะอ้าวไปนะคะอีพวกเธอ ไหนดูซิไหนดูซิโอเค <laughs> ก็เป็นเกลือนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียว10ลูกเลยนะคะทุกคนค่ะเรามาดูกันดีก่อนนะคะว่าดิฉันเนี่ยจะได้ skin อะไรหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นแบบมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะทุกคนค่ะอ้าวไปค่ะ10ลูกไป วิสีทองมานะคะทุกคนเฮ้ยสีทองมา อุ้ยเป็น skin แพทริเซียนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห ดิฉันแอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะคิดว่าดิฉันจะได้เป็น skin ทองนะทุกคนค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะดิฉันได้แพทริเซียก็ยังดีนะคะทุกคนค่ะเนาะได้ skin แพทริเซียเนาะทุกคนถ้าได้ skin ทองดิฉันคงจะกรี๊ดแตกจนสลายออกมานะคะทุกคนค่ะแล้วก็สวมใส่เลยนะคะทุกคนค่ะอ้าวไปค่ะก็ได้เป็น skin แพทริเซียสวยๆของเราเลยนะคะทุกคนค่ะโอเคโอ้โหที่เหลือเกลือแบบขี้เหม็นนะคะอีพวกเธอโอเคต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะหลอดไฟนะคะทุกคนค่ะอ้าวเปิดค่ะ อันนี้เห็นเกลือเด้งเลยนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือเห็นเกลือเด้งมาเลยเนาะโอเคนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราเปิดอีกเนาะเหลืออันนี้รอบสุดอ๋อเหลือได้อีกรอบนึงนะคะทุกคนค่ะ ได้อีกรอบนึงนะคะทุกคน อีกรอบนึงนะคะทุกคนค่ะอ้าวไปค่ะ โอเคนะคะเป็นเกลือถือว่า อันนี้ไม่เกลือนะคะทุกคนค่ะ14ลูกได้ skin ม่วงนี่คือไม่เกลือนะคะทุกคนคือถือว่าค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะเราได้ทำการเลือกเป็น accessory ของนักปรุงน้ำหอมไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะคะทุกคนค่ะมันเหลืออีก6ลูกมันจะการันตีนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ก่อนการันตีไหมนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็จะเหลือเป็น5ลูกนะคะทุกคนค่ะโอเคอันนี้เป็น skin น้องล็อบบี้นะคะทุกคนค่ะอ้าวไปค่ะ เหลืออีก4ลูกนะคะทุกคนค่ะ ดิฉันว่าชะตากรรมเดิมแน่เลยดิฉันจะต้องแบบเปิดได้การันตีแน่ๆอีห่าทุกคนคือแบบแกมันไม่ได้นะ แต่แบบอ้าวเหลือ3ลูกอีพวกเธอคือดิฉันเปิดการันตีแบบ 100% แน่ๆดิฉันกล้ายืนยันตรงนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ อ้าวไปอีกค่ะเหลืออีก3ลูกนะคะทุกคนค่ะอ้าวไป <laughs> ดิฉันเปิดได้การันตีทั้ง2 ID เลยอ่ะพวกเธอคือแบบ ไม่ได้นะเธอดูสิเหลืออีก2ลูกเองอะฮะอ้าวไปค่ะ <laughs> การันตีแบบ 100% นะคะทุกคนค่ะการันตีแบบ 100% อีพวกเธอแบบ 100% เลยนะคะอ้าวเปิดค่ะ มานะคะ accessory สีทองนักปรุงน้ำหอมของเรานะคะทุกคนค่ะโอเคค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะทุกคนค่ะแล้วดิฉันเนี่ยจะทำคลิปแยกออกมารีวิวเนาะโอเคเดี๋ยว เราก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราเหลือจิ๊กซอว์อีก 2,000 นะคะทุกคนค่ะดิฉันก็จะเก็บไว้เนาะเผื่อจะไปซื้อพวก เครื่องประดับตกแต่งห้องอะไรแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ